สวัสดีครับ ผมนายนพรัตน์ สุวรรณเวียงครับ รหัสนิสิต 65012010028 วันนี้ผมจะมาทำเงื่อนครับ เงื่อนที่ 1 ครับ เงื่อนพิรอด นำเชือกมานะครับ เป็นสองเส้นอย่างนี้นะครับ อันดับแรกคือ เอาขวามาทับซ้ายนะครับ แล้วก็เอาขึ้นไปด้านบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ซ้ายมาทับขวานะครับ แล้วก็เอาขึ้นไปด้านบนเหมือนกันนะครับ เราก็จะได้เป็นเงื่อนพิรอดนะครับ และอีกวิธีที่สองนะครับ คือทำเป็นบ่วงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเส้นด้านขวาขึ้นมา แล้วก็สอดลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมา แล้วก็สอดไปด้านข้างอีกครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะได้เงื่อนพิรอดทั้งสองวิธีนะครับ